สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มี ไอ ดี มาแนะนำนะครับเป็น ไอ ดี เรียกว่า ไอ ดี ไอคอนตัวน้อยนะครับแล้วก็เป็นเน้นไอคอน ไม่กี่ตัว ถือเป็น ไอ ดี ไก่ไอคอนนะพูดง่ายๆนะครับก็เป็น ไอ ดี ไก่ไอคอนลิเวอร์พูลนะครับสวยๆเลยนะครับมีทั้งเฟอร์รานโต ตอเรสแล้วก็ เคิร์ตโอเว่นนะครับจะเฟอร์รานตอเรสแล้วก็อ่า สตีเฟนเจอราร์ดนะครับตัวอื่นก็ประมาณนี้เลยนะไม่เยอะนะตัว ตัวนอกทีมไม่มีเลยนะครับเป็น ไอ ดี ไก่ไอคอนที่แท้ true เลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้นี่ถูกมากนะครับได้ไอคอนลิเวอร์พูลสามตัวนะขายแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับโอเค ขอบคุณครับ
โอวิริยาทำไมคนถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำไมทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง